เอาละครับก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะสำหรับ ใน part ที่ 5 ของการแนะนำการแต่งภาพนะครับด้วย Lightroom นะฮะ ก็สำหรับใน part นี้ก็คือหมดมุกแล้วนะครับ ภาพในสต็อกที่มีไม่เหลือแล้วนะครับเพราะว่า format ฮาร์ดดิสก์ไปนานแล้วก็เลย ไปได้ตัวอย่างหนึ่งมาครับเป็นตัวอย่าง ถ่ายภาพทางช้างเผือกนะครับจากเว็บSkillshare นะฮะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับว่า มันคือลิงก์อะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวมีให้ Download ตรงนี้นะครับ เราก็ไป Download ได้จากเว็บนี้เดี๋ยวจะ แนบลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เราจะมาดูภาพตัวอย่างนะฮะอันนี้เป็นภาพไฟล์ดิบแล้วก็อันนี้ คือไฟล์ที่ process แล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้ตัวอย่างที่ เรียกว่า teacher แล้วกันที่ว่าคุณครูของเราได้แต่งเป็นไกด์ไว้ให้นะผมก็ได้ พยายามที่จะมาทำตามนะฮะก็ออกมาคล้ายๆกันนะฮะเดี๋ยว วันนี้จะมาบอกว่าเอ้ยภาพนี้มันแต่งอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกก็ reset เลยนะฮะ โหเสียดายมากเลย ตั้งแต่งอยู่นานนะฮะ ไม่เป็นไรครับแต่งใหม่ได้ อันดับแรกนะครับผมจะ crop มันก่อนเลยนะฮะไม่ใช่ crop แก้เอียงนะฮะ คร่าวๆไปก่อน แล้วก็มาติ๊กที่ lens correction ตรงนี้นะฮะ remove chromatic แล้วก็ enable profile ฮะ หลังจากที่เราได้ตรงนี้มาแล้วนะฮะ จะมาเริ่มที่ temp ก่อนเลยนะครับ ก็ให้ลด temp ลงมานะครับผมถ้าตามที่ผมแต่งไว้นะฮะผมจะลด temp ลงมา เอาให้ประมาณหนึ่งไม่ต้องถึงกับฟ้ามากนะฮะให้ ยังพออมฟ้าอมเหลืองนะฮะเดี๋ยวเราค่อย ใช้พวก gradient filter แล้วก็ ไอ้ brush อะไรทั้งหลายมาจัดการอีกทีนะครับ โอเคฮะได้มาแล้วนะครับ สำหรับ white balance ที่ต้องการ อันดับแรกเลยคือผมจะเพิ่ม contrast นะฮะ ให้ด้านล่างมันมืดลงไปนะฮะแล้วก็ด้านบนนี้ก็จะสว่างขึ้นมา อาจไปเต็มเหนียวเลยนะฮะ บวก100ไปเลย แล้วก็ทำอะไรต่อ จะมาเพิ่ม clarity นิดนึงนะฮะ ไม่เอาเดี๋ยวค่อยเพิ่ม ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมจะใช้ เครื่องมือต่างๆ 2-3 ตัวนี้นะฮะในการ process ผมจะใช้ Graduate Filter นะครับ เกลี่ยลงมานะฮะทาง จากด้านบน แล้วก็ เพิ่ม contrast หน่อยนะฮะ เพิ่ม contrast เพื่อ ไม่ให้ตรงข้างบนนี้มันฝ้าแล้วก็ ดาวก็จะสว่างขึ้นมา แล้วก็ไอ้ส่วนที่ท้องฟ้านะฮะมันจะ drop ลงไปก็คือมันจะได้ balance กันนั่นเอง คือถ้าเราไม่ได้เพิ่มปุ๊บมันก็จะเป็นฝ้าใช่ไหมครับ พอเพิ่มมา ดาวก็จะสว่างขึ้น จริงๆเราดูไม่รู้หรอกครับ เพราะว่ามันจุดสีมันขาวอยู่แล้วนะฮะ แต่เอาเป็นว่าเราจะทำให้ ไอ้ท้องฟ้าข้างหลังมันมืดลงไปก็โดยการเพิ่มไฮไลท์นะฮะเอ้ยเพิ่ม contrast เพิ่มมา ไฮไลท์บ้าอะไรนะ แล้วก็มาเพิ่ม clarity นิดหน่อยนะฮะ เอาไว้ก่อนเท่านี้นะฮะ แล้วผมก็จะทำลืมทำแสงนะ ผมจะทำแสงตรงนี้นะฮะ โดยการใช้เครื่องมือ Radial Filter นะครับ วงไปเลย แล้วก็ติ๊ก Invert ด้วยนะฮะ ผมจะลด saturation ลงก่อนนะ แล้วก็ มาเพิ่ม temp นะครับ ให้มันเหลือง ดูก่อนแล้วก็หลังเพิ่มนะฮะ ให้มันดูเป็นแบบ มีแสงพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้มันยังไม่เหลือง ก็ พอประมาณหอมปากหอมคอนะฮะ เดี๋ยวผมเลื่อนลงอีกนิดนึง มันไปบังทางช้างเผือก ต่อมานะครับ ผมจะเพิ่มรายละเอียดในส่วนของตรงทางช้างเผือกตรงนี้นะฮะ ให้เหมือนกับ ให้คล้ายๆกับรูปที่เป็นไกด์นะครับ ผมก็จะใช้ adjustment brush นะฮะ ก็อันนี้ลดลงไปก่อน เพิ่ม exposure ขึ้นมา 2 นะครับ เพื่อเป็นไกด์ว่า เราได้ระบายตรงไหนไว้แล้วนะฮะ ก็จะมีแค่ในส่วนของที่เป็นทางช้างเผือกตรงนี้ที่เราต้องการที่จะ ให้มันสว่างขึ้นมานะฮะก็จะทำการ ระบายมันแค่ตรงนี้นะฮะ จากนั้น ปรับ exposure ให้เป็นเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ เราจะมาปรับกัน ปักไม่ได้ ได้เดี๋ยวเพิ่ม เริ่มมานะครับ ตรงนี้มันดูแปลกๆนะ เพิ่มทีละนิด อุ้ย ยังไม่พอนะฮะ ผมก็จะออกจากบรัชตัวนั้นมาก่อน แล้วก็มาระบายทับอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้เราจะไม่ได้ใช้ exposure แล้วนะฮะ แต่ก็ยังเพิ่มไว้เหมือนเดิมเพื่อเป็นไกด์นะครับ ว่าเราระบายตรงไหนไปแล้ว ก็ประมาณนี้ แล้วก็ลด เพิ่มคอนทราสต์นะฮะ เฮ้ยจริงๆผมไม่น่าระบายตรงนั้นเลย ลบก่อน วิธีการลบบรัชที่เราระบายไปแล้วก็คือให้มาคลิกที่ erase ตรงนี้นะฮะ มันก็จะ ลบบรัชล่าสุดที่เราระบายนะฮะ ที่มันจุดไว้ตรงนี้นะฮะ เห็นว่าเมื่อกี้ผมระบายตรงขอบตรงนี้ไปด้วย มันก็ลบไปแล้วนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวทำการปรับทางช้างเผือกตรงนี้นะฮะ ให้มันสีออก ส้มๆ นิดๆนะ ภาพนี้แต่งค่อนข้างนานนะครับ เพราะว่ามันจะยากหน่อย ไม่เคยจริงๆไม่เคยแต่งนั่นแหละ เพราะว่ากล้องเราถ่ายไม่ได้ก็เลย ไม่เคยได้มีตัวอย่างมาแต่งอันนี้ก็ทำครั้งแรกนะฮะ แต่คิดว่ามันก็สนุกดีเหมือนกัน หลังจากที่เราได้ตรงนี้แล้วนะฮะ เราก็จะมาทำกับไอตัว ข้างบนนี้นะฮะเหมือนกัน ให้สว่าง ไม่เอาเดี๋ยวระบายใหม่ เอาแค่ตรงนี้พอ ก็รู้สึกว่า เริ่มมานะครับเริ่มมาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างละที่ตัวช้างเผือก ก็ ประมาณนี้ไว้ก่อนนะ จะสังเกตว่าผมยังไม่ค่อยได้ปรับอะไรตรงนี้เลยนะฮะไม่ได้แตะเลยแม้แต่นิดเดียว ผมจะทำการลด black นิดนึงนะ ก็รู้สึกว่าเริ่มมา Shadow ตรงนี้ผมจะปล่อยไว้นะฮะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ ส่วนนี้มันโผล่ขึ้นมา เราก็จะปรับเป็น0ไว้ แล้วก็จะทำขอบข้างบนนี้ให้มืดนิดนึงนะ อันนี้คือผมทำตามตัวอย่างตรงนี้เลยนะฮะให้มันคล้ายกันที่สุด แต่คือจริงๆมันไม่คล้ายเพราะว่า เราไม่ได้เคยปรับอะไรแบบนั้นนะ ก็จะเอาแค่พอเป็นแนวทางนะฮะ ลืมบอก ทำให้มืดก็ใช้ graduate filter นะครับแล้วก็ลากมาระบายมาแล้วก็ลด exposure แค่นั้นเอง นะครับ รู้สึกว่าจะเริ่มมานะฮะจาก ภาพเดิม ลดตรงนี้หน่อยไหม รู้สึกว่ามันจะ ซ่าเหลือเกินฮะน้อย แล้วก็มาในส่วนของ นี่นะฮะ tone curve ตรงนี้นะครับ ก็จะมาเพิ่มที่ light สว่างขึ้นมาทันตาเห็นนะฮะ แล้วเราก็จะทำแสงเทียมอีกทีหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะลืมทำไป เอาเป็นจุดๆเล็กๆพอนะจุดเล็กๆตรงนี้ ให้มันดูแบบ ประมาณนั้นนะครับ วิ้งวิ้งมาแล้ว แล้วก็จะทำข้างล่างให้มืดไปเลยนะฮะโดยการใช้ graduate นะฮะ งง นะครับ ผมก็จะทำการลด exposure มันลงมา จะสังเกตว่ามัน ดำมืดสนิทนะฮะ โอเคครับสำหรับภาพนี้ น่าจะพอไหม น่าจะพอแล้วล่ะ มันดูมั่วๆเนาะ มันดูแบบมันดูไม่เข้ากันเลยอะทางช้างเผือกอะอะไรวะ เราไปดูตัวอย่าง เนี่ยของเขาดูเป็นแบบเอ้ยเป็นทางไปนะฮะดูของผมเนี่ยมัน เดี๋ยวปรับอีกนิดนึงนะฮะ มันดูไม่เป็นทางเลยมันดูยังไงก็ไม่รู้แปลกๆ เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นทางนะฮะ โหนี่ ไม่ใช่ละ อะไรอยู่เนี่ย ทางมาครับทางมา ปรับบัตรใหญ่นิดนึง ประมาณนี้ ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวก่อน เอาบัตรใหญ่ไปเลยนะฮะแล้วก็ติ๊กทีหนึ่ง ดูเป็นทางขึ้นมานะครับ แล้วก็ อันนี้หน่อย ให้มันดูแบบเป็นร่อง อุ้ยอะไรวะเนี่ย ลบ ให้มันดูแบบเป็นร่องสว่างนะฮะ ตามนี้แล้วก็ ลดไอ้นี่หน่อยไหม exposure ในส่วนของตรงโซนนี้นะฮะมันจะสว่างไป ทำการลดลงมา ลดประมาณหนึ่งพอนะครับไม่ต้องไม่เยอะมาก ช้างเผือกนะครับ มาเป็นรูปเป็นร่างนะฮะเรามาดู before after กันนะครับ เห็นว่ามานะฮะ เอฟเฟกต์มาเยอะเลยนะฮะ ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ หรืออาจจะนิดนึงก็ได้นะฮะแล้วแต่ อันนี้ก็พยายามที่จะทำให้เหมือนหรือให้คล้ายนะฮะให้คล้ายกับ ตัวเจ้าของภาพของเขานะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ ทางช้างเผือก เวอร์ชั่นมั่วนะฮะ ก็คงไม่ได้ปรับอะไรแล้วแหละน่าจะหมดละ ก็ เหมือนเดิมครับฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีภาพไม่ใช่จะมีภาพมี วิธีการแต่งภาพต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาอัพเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ร้อนเงิน ก็เดี๋ยวจะมาดูกันเรื่อยๆนะครับเอ้ยแต่ละภาพที่ผมไปถ่ายมาอะไรงี้หรือว่าเอ้ยหาได้มาจากในเน็ตที่เป็นตัวอย่างแล้วก็ที่เขาสามารถเขาแจกนะฮะที่เขาไม่ใช่แจกที่เขาปล่อยให้เรา Download มาแล้วก็เอามา ทำเป็นคอร์สอะไรแบบนี้ได้นะครับผมก็จะ หามาแล้วก็ ยังไงเดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูนะฮะ ว่าเฮ้ยภาพนี้จากภาพนี้ไปเป็นแบบนี้ทำอะไรบ้าง เราจะทำอะไรกับมันบ้างนะโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะจบเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจริงๆนะฮะจนจบ ไว้คลิปหน้าจะมีอะไรเดี๋ยว มาดูกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ